พรรคเพื่อไทย เฮ็ดหยังเกาะ ไล่หนูตีงูเห่า ไล่เฮ็ดหยัง แล้วก็เอาเขามานะแหม มาเฮ็ดเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าของบ่ หรือว่าอยากเป็นรัฐบาลคักหลายติ ใหญ่แล้ว คิดควรคิดได้เด้อ พรรคเพื่อไทย พ่ออยากกลับบ้านหลายบ่ คือเฮ็ดแนวนี้ ทักษิณ อยากกลับบ้านบ่ บ้านอยู่นี่เด้อ บ้าน บ้าน บ้านทักษิณ เคสามถุยบ่ ทุยทุยทุย เพื่อไทยหรือเพื่อไผ ปิดสวิตช์ไผบ่ ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามป สงสัยแดกไปหลายที่ล่ะ นี่ นี่ แดกเข้าไป ประชาชนอยู่บ่ได้อยู่ในหัวมึงเลยแม่นบ่ หาเสียงไว้ เฮ็ดหยัง มึงหลอกลวงประชาชน พรรคเพื่อไทย เว้าซื่อเลย หลอกลวงประชาชน สวิตช์หยังนี่ สองปอสามปอ ปิดแล้วก็เปิด แดกกล้วยเข้าไป